สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ ซึ่งเป็นสร้อยทองแบบนี้นะคะน้องๆบอกเลยว่าฮิปฮอปมาแล้วจ้า
ตาย
ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะมาจาก map Google ที่พี่แป้งชมนะคะคือ spoil บอกน้องๆไปและเขาแจกเพียงแค่ 15,000 ชิ้นเข้า
อืม
map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และ quest ในครั้งนี้ในการที่น้องจะได้สร้อยนั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องไปด่านที่
อืม
3 นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่แป้งชมพาน้องๆไปแล้วต้องเล่นให้ได้ระดับ 3 ดาวถึงจะได้ของฟรีชิ้นนี้ เดินตามพี่แป้งชมมาได้เลยค่ะ เราจะไปที่ปราสาทกันนะคะให้น้องตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตรงมาที่ปราสาทตรงนี้ได้เลย จากนั้นให้น้องขึ้นไปด้านบนแล้วเข้าไปในวงกลมแล้วกดคำว่า play solo ได้เลยค่ะ เมื่อเขา
ค่ะ
warp เรามาแล้วนะคะน้องๆเขาจะพูดคุยอะไรกับเราสักแป๊บนึงน้องๆกด skip ทิ้งไปได้เลยนะคะ จากนั้นให้เดินมาคุยกับตัวไหนก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะต้องตอบคำถามของเขาซึ่งคำถามเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะน้องๆต่อให้เราแปลเป็นไทยมาเป็นแบบไทย มันก็จะผสมอังกฤษมาอยู่ดี ซึ่งเราจะต้องตอบคำถามให้ถูกนั่นเอง ซึ่งน้องสามารถ guideline ดูคำตอบของพี่แป้งชมได้นะคะ ว่าพี่แป้งเนี่ยตอบอะไรบ้าง ซึ่งน้องๆนะคะ คุยกับตัวนี้เสร็จน้องๆก็ไปคุยกับตัวอื่นต่อยิ่งเราคุยได้มากเท่าไหร่นะคะ หรือตอบถูกมากเท่าไหร่ คะแนนด้านบนของเราก็จะเยอะนะคะน้องๆซึ่งครั้งหนึ่งเราสามารถเล่นมินิเกมในการตอบคำถามแบบนี้ได้แค่ 4 นาทีเท่านั้น ซึ่งภายใน 4 นี้น้องๆจะต้องทำคะแนนให้ได้เกิน 1,000 ขึ้นไปนะคะน้องๆถึงจะได้ 3 ดาวค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นแค่ 1 ตาแล้วได้ 1,000 นะคะน้องๆแต่เราไม่สามารถสะสมคะแนนในรอบอื่นๆได้อยู่แล้ว ฉะนั้นสมมติเราเล่น 1 ตาแล้วได้ 1,000 ปั๊บ 3 ดาวปั๊บน้องๆได้ของฟรีไปเลย สมมติตานี้ไม่ถึงได้แค่ 2 ดาวก็เล่นใหม่อีกตาหนึ่งจนกว่าตัวเองเนี่ยจะถึง 3 ดาวนะซึ่งหากน้องๆมาเล่นแล้วไปดูตัวสีเดียวกับพี่แล้วคิดว่าจะเป็นคำถามเดียวกันบอกเลยว่ามันไม่ใช่นะคะน้องๆถ้าน้องๆเข้ามาเนี่ยคำถามของน้องๆจะไม่เหมือนพี่แป้งในบางคำถามนะคะ เพราะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่ก็ไปดูไอ้หลังมาเอาคำตอบแบบไอ้หลังมาเลยไอ้หลังตอบถูกพอพี่มาตอบเหมือนมันบ้างปั๊บผิดงงเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะมีคำถามบางคำถามที่คำตอบเหมือนกันน้องๆเล่นบ่อยๆหลายๆรอบเนี่ยน้องจะจำได้เองค่ะว่าอ๋อรูปนี้มันต้องตอบแบบนี้นี่หว่าอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งอย่างที่แป้งบอกว่าดูพี่เป็น guideline ก็ได้นะคะ ซึ่งในเวลา 4 นาทีเนี่ยบอกเลยว่าเราพยายามไปคุยและตอบคำถาม ให้ได้ถูกเยอะๆ เราจะมีคะแนนคูณนะคะ ยิ่งน้องช่วยได้หลายๆตัวตอบคำถามหลายๆตัวมันจะยิ่งคูณไปเรื่อยอย่างตอนนี้พี่แป้งชมเนี่ยคูณ 11 ไปแล้วคะแนนพี่ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าน้องๆคนไหนดูไม่ทันเนี่ยสามารถทำให้คลิปพี่ slow แบบลบสักประมาณ 1.5 หรือ 2.0 ก็ได้นะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยเห็นคำตอบที่ชัดเจนนะว่าพี่แป้งชมตอบอะไรนะคะ อย่างที่แป้งบอกว่ามาตรงจุดเดียวกับพี่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้คำถามเดียวกับพี่นะคะจำให้ได้ละกันว่ารูปประโยคคำถามมันเป็นอะไรยังไงมี choice อะไรบ้างบางที choice มันเปลี่ยนด้วยพี่ก็แอบคิดในใจว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะขนาดไอ้หลังบางคนยังทำไม่ได้เลย และตอนนี้นะพี่แป้งชมก็เล่นได้ถึงประมาณ 1,000 คะแนนแล้วเวลาหมดพอดีนะคะ ให้น้องๆเนี่ยกดปุ่มสีน้ำเงินไปได้เลยนะคะเขาจะ teleport เรากลับมาที่ข้างหน้าเหมือนเดิมน้องๆคนไหนที่เก่งภาษาอังกฤษก็โชคดีไปนะคะอาจจะทำแค่รอบเดียวแล้วผ่านเลยแต่ตัวพี่นะคะ ก็ไม่ค่อยมั่นใจในคำตอบสักเท่าไหร่ก็เลยไปมา 3-4 รอบนะคะ ให้น้องๆกดคำว่าฟรี UGC นะคะ แล้วกดอ้างสิทธิ์น้องๆจะได้ของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ ใครนะคะที่ได้ของฟรีชิ้นนี้มาแล้วนะคะคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ